โครงการคนละครึ่งอะค่ะที่ที่คนเราคอยเรามองว่าเราจะทำต่อเนื่องไหมแล้วงบประมาณเราจะมีเพียงพอไหมอะค่ะ
ครับโครงการคนละครึ่ง plus ก็ต้องรอเนื่องจากเป็นนโยบายต้องรอรัฐบาลใหม่นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าจะตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่แต่อันนี้ก็จะเตรียมพร้อมไว้ให้ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ นโยบายวันนี้ก็มีช่วงเวลาที่เราจะมาปรับกระบวนการจากการที่ลงพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็ได้รับเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีจากประชาชนแล้วก็ไม่ได้มีคำแนะนำที่ดีๆหลายอย่างเช่นในเรื่องที่สำคัญคือคำว่า plus เนี่ยที่เราตั้งใจจะเพิ่มทักษะให้กับคนในระหว่างในการที่เรากระตุ้นเศรษฐกิจลดรายจ่ายเข้าไปด้วยเนี่ยคนที่เข้าอยู่ในโครงการเราจริงๆช่วงนั้นเรามีเวลาแค่เดือนเดียวอะที่ทำก็ประมาณแสนรายแต่เราเห็นเลยว่าคนที่มาอบรมเรียนทักษะกับเราเนี่ย ร้านค้าต่างๆเนี่ยรายได้มันเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนจากหนึ่งเท่าเป็นห้าเท่าเคยได้หมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นบาทต่อเดือนอย่างเงี้ยมันก็เห็นชัดเจนเราจะอยากเราจะกระจายเป็นวงกว้างได้ยังไงอันนี้ก็จะเตรียมพร้อมไว้ครับเมื่อไหร่รัฐบาลตั้งได้เมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะออกครับ
แล้วเป้าหมายที่เราวางไว้จะเป็นคนกลุ่มไหนอะคะกลุ่มใหม่เลยหรือว่าจะเป็นคนให้ทั้งหมดกลุ่มเดิม
อันนี้เป้าหมายเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะเดิมนะครับก็จริงๆเราก็ต้องการให้เกิดการกระจายตัวนะครับในฝั่งร้านค้าเนี่ยเราก็ต้องการให้กระจายเราไม่ให้ต้องต้องเรียนว่าเราจะไม่ให้ร้านค้าใหญ่ๆเข้าเพราะว่าเราอยากจะให้แล้วผลอันนี้สำเร็จมากนะครับเพราะว่าการที่ครั้งที่แล้วเราไม่ให้ร้านรายใหญ่เข้าให้เฉพาะรายเล็กเข้าเนี่ยสิ่งมันเม็ดเงินเนี่ย แปดหมื่น กว่าล้านเนี่ยมันกระจายไปทั่วประเทศเลยอยู่กรุงเทพแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่ต่างจังหวัดหมดก็ใช้หลักการเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะไปเพิ่มก็คือเรื่องการเพิ่มทักษะครับ
กลุ่มหมายถึงกลุ่มประชาชนอะ
อ๋อถ้าประชาชนก็ลักษณะเดิมครับคงจะใช้ลักษณะก็ให้ลงทะเบียนแต่คราวนี้จะง่ายขึ้นละเพราะว่าคนส่วนใหญ่อยู่ในระบบละ
กลุ่มใหม่เลยไหมคะที่ยังไม่เคยได้
ครับก็ ก็จะ แผนเดิมที่วางไว้ก็คืออาจจะให้โอกาสกลุ่มคน ที่คราวที่แล้วยังไม่ได้นะครับจริงๆคนละครึ่ง plus เฟสสองเนี่ยเราเตรียมไว้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าด้วยติดอุปสรรคยุบสภาไปซะก่อน วันนั้นเราอยากจะเปิดโอกาสให้ให้คนกลุ่มนี้เขาได้ก่อนแล้วก็คนต้องบอกว่ากลุ่มเดิมก็ยังได้ด้วยครับ
วงเงินยังเท่าเดิมไหมคะ เพราะเรายังมีปัญหาเรื่องการหางบประมาณอยู่
ใช่ครับอันนี้ก็ต้องดูเรื่องงบประมาณนะครับก็เดี๋ยวคงต้องดูว่าจะได้รัฐบาลเมื่อไหร่ นะครับถ้าได้รัฐบาลเร็วก็ต้องใช้ งบปีหกเก้า ซึ่งก็ต้องไปดูว่างบประมาณมีคงเหลืออยู่เท่าไหร่แล้วก็ปีเจ็ดสิบนะครับซึ่งปีเจ็ดสิบเนี่ยจะมีความต้องบอกมี เรื่องจากปีเจ็ดสิบงบประมาณเดี๋ยวต้องมาเริ่มทำกันใหม่ก็จะทำให้เรามีช่องว่างให้เราทำตรงนี้มากขึ้น